ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะเพื่อสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่บ้านตาทองสุขเนาะค่ะหลังจากงวดที่แล้วก็ เข้าบนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามข่าวทางพ่อตาเนาะค่ะว่าสิแจ้งข่าวดีทาง เอฟ ซี ว่าสิปล่อยให้ เอฟ ซี มื้อใดเนาะค่ะไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
เดี๋ยวบ่เป็น
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
มื้อนี้ว่าสิมาขอให้พ่อตาได้แจ้งข่าวว่า พ่อตาจะปล่อยวันไหน
เนาะ
ทาง YouTube อ่าจะ
มันปล่อยเดี๋ยวนี้มันบุญไหวหมด
อ่า อ่าจะได้
ที่กันบ่มักบ่มักคนผิดกัน
เอฟซี ครับผม เอฟ ซี เพิ่นจะได้รู้ว่าพ่อตาจะให้ต้อง
ครับ
YouTube มื้อใดจังซี่นะ อ่าลูกหลานก็ได้ได้มาหาพ่อตากันนะครับผมให้พ่อตาชี้แจงรายละเอียดให้สักหน่อยครับผม
เลขนี่ บอกที่สุงวด
ครับผม
บ่ถึงไม่สอนพวกเจ้ามันสอนผู้ขา
ครับ
ฮะ
พ่อบอกเพิ่นว่า YouTube ปล่อยวันที่สิบสี่
ไล่พวกเสดบอกมา
บอบอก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 แต่ว่า YouTube ปล่อยสิบสี่แค่นั้น
อ๋อครับผม
เขามันติดตัวเขาเป็นสองหมื่นคนแล้วที่เขาไล่ยังก็ไม่รู้
ครับผม ครับวันนี้
มันรับไม่ไหวแล้ว
ทั้งพ่อตานี่ว่าสิบปล่อยวันที่ยี่อ่าสิบสี่
สิบสี่ YouTube ค่ะ
อ่าสิบสี่ทางให้ทางช่อง YouTube
จ้ะ
ได้มาออกคลิปออกสื่อกันวันที่สิบสี่
ให้ออกไล่ก่อนบ่
บัดนี้ครับผม ให้ให้ทั้งไล่ก่อน
เสียไล่ก่อนบ่
ในกลุ่ม
ครับผม
วี ไอ พี วันวันที่เจ็ดให้ยิงยิง ยิงบาร์โค้ดเขามาเครื่องเงินนะจ๊ะ
ครับผม
ต้องเอาเบอร์เด้อว่ามันถึงบอกนะคะต้องยิงบาร์โค้ดเขามา
ครับบาโคดเข้าไปบ่
นี่หลานก็ขึ้นมา
ครับผม ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับผม อ่าส่วนวันที่สิบสี่วันที่สิบสี่พ่อตาพ่อตาทองสุขเข้านี่ล่ะเพิ่นจะปล่อยให้ช่อง YouTube ทุกช่อง อ่าในแนวทางหวย แต่ส่วนวันที่เจ็ด จะปล่อยในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนนะครับพี่น้อง จะปล่อยในกลุ่ม วี ไอ พี สก่อนวันที่เจ็ดหลังจากวันที่เจ็ด อ่าประมาณที่สิบสี่อ่าสิบสี่อ่าทั้งพ่อตาทองสุขเพิ่นจะได้ปล่อยในช่อง YouTube กันต่อนะครับผม ครับนี่ก็ก็มานี่มื้อนี้ลูกหลานได้มาก็จะมาขอชี้แจงรายละเอียดให้ท่านผู้ชม เอฟซีท่าน
ปล่อยมันนี่ก็จะบ่ได้ปล่อยห่วย
ครับผม
มีคนบังคับอยู่
<laughs>
เนาะ
อ่าบ่เป็นหยังครับผม วันนี้พ่อตาทองสุขกินข้าวหรือยังครับเนี่ย ข้าวง่าย
เว้ย จักไม่รู้แล้ว
บ่เอาตื่นขึ้นมากับถึงไฟน้องพ่อตาเนาะมันค่อยอบอุ่นดี
บ่เคยกินมาเลย ชิ้นตอนนี้เฮากินอิ่ม
บ่
บ่ยากอ่ะ นี่เจอกับส้มปลาตัวเดียวอิ่ม
ครับผม
ผู้นี่เป็นคนมามากิน บ่ไปหาสังสรรค์บ่ได้อยู่ผู้เดียว
ครับโยงเสียนเนาะผิงไฟโยงเสียนเนาะพ่อตาเนาะอุ่นดี
สบายใจดี
ครับ เดี๋ยวว่างๆลูกหลานไปพาไปว่านป่ายักมือหรอกหนาวๆเนี่ย
ว่าว่าว่าได้
บ่อำจะบ่หมดหมดเดียว เอ้ยว่าตากันเลย
บักลาก็ยังน่าอยู่ เนาะ ก็ยังมักม่วนตัว
ครับผมแม่น
ไปว่านป่าดิโอ้ยว่าซั่น
เนาะคิดพอสมัยตะกี้พ่อตาเนาะ
โอ้ยสุดยอด
ครับ
หาปลากิน เดี๋ยวนี้เศร้าขาสัตว์แล้วบ่เอา
ครับ
สงสารสัตว์
ครับ
นี่ในสัตว์ นี่ความบ่เปียกขา
ครับ
บ่ยินดีได้มุทิตา เอาไปเป็นนี่บ่สน
มุทิมุมุทิตาอุเบกขา
เออ
ว่างแท่นบ่พ่อตา
พระมหาสี กรุณามุทิตาเปกขาพระเจ้าสอน
ครับผม
ผู้ใดถือธรรมนี่เป็นพระราชาผู้ใดถือธรรมก่อที่นี่จะปกครองประเทศไทย
ครับผม
เพราะว่าพระมหาสี
ครับ
นะ ไปอื่นน่ะตัวเป็นครอบครัวกันต้องมีความเมตตากรุณาจิตที่ขอ ปฏิบัติ จะอยู่ได้อายุเป็นยาว
ครับผม
บ่ตาย
ครับ
บ่ตุบ่จมน้ำตาย บ่ตกก็ไม่บ่สู่ก็ชนผู้ใดเมตตากรุณาพุทธเจ้าเขาเรียกว่าพระมหาสีนั่นแสดงธรรมแล้วหมอให้ยาให้ไปแสดงต่อ
ครับ
จบ พระมหาปริญญาห้าปริญญาเจ็ด อายุน้อยสี่สิบกว่าปี คนอยู่ขอนแก่นโทรมาโอ้ย เป็นนักบวชที่กัน
ครับผม
แล้วเรียน เป็นครูแล้วบ่มาศึกสอนนิดหน่อย
ครับ
ผมไม่ทำศึกครับบัดนี้โทรมาขอนแก่นว่าน น่ะเอ้ยพ่อก็เคยบวช จนท่านสมีกสอบปริญญาสามได้แล้ว นั่นที่ทหารก็เลยละธรรมะธรรมมาแต่ว่าจำได้หมด
ครับผม
พระสวดยังว่าได้หมดในประเทศไทย
อืม
สวดพระหงกาสวดธรรมะธรรมะเนี่ยมันพระหมด จักสิว่าจังได๋ล่ะผู้ขาเป็นความเมตตาด้วย
ครับผม
นี่ความอุเบกขา
ก็เห็นพ่อตาอยู่ว่าเป็นคนเมตตา
เมตตาสัตว์
มุทิตาอุเบกขา
บ่เคยฆ่าสัตว์หมดก็บ่ฆ่า
กาคือ ครับผม
จังแปลกประหลาดพูดเอากับ
มดมดกับว่าขาท้านมดกัดเนาะพ่อตาเนาะ
ยุงกัดตบบ่
กัดก็บ่ฆ่านี่นี่มันกัดกู
ครับ
ยุงนะภาษายุงกัดตบบ่
จบบ่
จบปัดออกเยอะปัดออกเยอะพ่อตาเนาะ
คือบ่กัด ก็เลยว่าโอ้ย แต่มันหอมจิตจ้ะ
ครับ
เนี่ยกูหอมบ่
ลูกบ่ได้เด้ลูกตบ
เขาบ่เคยกินผู้เฒ่าหากินกินหน่อยยุ่ง
ครับผม
ผู้เฒ่านี่มาโอ้ยบ่แซ่บ
ครับผมเอามันจะเป็นไก่ได้บ่พ่อตา
บ่ บ่แซ่บเลียดจังนะ สงสัยสัตว์
ครับผม
กินนอนไปนี่ล่ะเบิ่งมันเที่ยวก็เที่ยว บ่จบเลย
จ้ะเคลียร์ออกดิ
มันแซ่บบ่เลียดกู
อืม
ครับ
ไม่ปล่อยมันกิน
ครับผม
มันกินแล้วมันก็ไปมันยิ้มมองปังภาษายุ่งเนาะ
จ้ะ จ้ะ
จำนี่มันกินกูได้เว้ย มาเมื่อนี่จะนี่นี่นี่ ก็เรียกใจพอ
จ้ะ
นี่ความเมตตาสัตว์
ครับผม
แปลกประหลาดผู้ข้าเนี่ย ทำความเจริญไปทำความให้คนดีใจหลาย ตายไปกูขึ้นตะวัน
จ้ะ
ตะวันที่โมงสั้นล่ะ
ครับผม
จ้ะ
แต่จะจากกลุ่มว่าอนิการที่สถาน
จ้ะ
เคยเห็นสวรรค์บ่
บ่ละพ่อ
โอ้ย
พระพุทธเจ้าเห็นผู้เดียว
สวรรค์ สวรรค์นี่เป็นทางทางแปลนบ่พ่อตา
สวรรค์นี่ต้องบำเพ็ญถึงขึ้นไป
โอ้เอาว่ามันนี่คือทาง
นั่นบ่แม่นนี่ล่ะ
ทางเป็นป่าเป็นหยังไปเห็นในในบาง คล้ายๆนิทานนะพ่อตา
เขาบ่เห็นพระพุทธเจ้าเห็นผู้เดียว
ครับผมโอ
พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาที่สวรรค์ก็มีเด้
้ ครับผม
ไปปวดพ่อแม่พ่อแม่ตาย ปุ่นเพิ่นไปปวดพอลงมา
ครับ
สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้า อืมไปจำพรรษาที่สวรรค์บ่เห็นเพิ่น จังลงมานี่เขาพรรษาเพิ่นไปจำพรรษา
ครับผม
มีประวัติของเพิ่นอยู่เด้น่ะ
จ้ะ
เพิ่นไป พระพุทธเจ้าเพิ่นไปเสียก็ได้ เพิ่นไปดำดินบน ภูเขา พลิกได้ เขาเดียวแต่ว่าเราบ่พลิกสมโมคลา
โอ้ ครับ ครับผมโอ้
ชูกันสมัยนั้น
ครับผม
สมัยนั้นโมคคลา พลิกแผ่นดินภูเขา นะ เขาเดียวโมคคลาไปสู่กับนาคราชนำกัน
ครับผม
พลิก นำกันโมคคลา สารีบุตรนี่แหละ
จ้ะ
ไอ้อ่านตัว ที่ว่าฟังเรื่องตัวบริเวณน่ะ
ครับผม
ถ้าปวดเขาเลย ไปนำกันนี่ล่ะ
โอ
ชูกันไหม
้ แต่สมัย
นาคราช
สมัยพ่อตาบวชเรียนนี่หัวอืม
ซ้ำปีพนมแดงนาคราชเนี่ย
ครับ
โมคคลาเก่งกัน พี่ผู้เขาด้วยกันไหม โมคคลาก็ดุด
จ้ะ
โมคคลา ผู้เขาปีนปุ้มสมัยก่อน
โอ
จ้ะ
เขาก็บ่เห็นเนาะ
้
จ้ะ
ประวัติเพิ่งเป็นป้าด คือคักแต่ว่า
ครับผม
นำกัน เขาจะเสียให้คนฟัง บาเนี่ยสูบโมคคลาบ่ได้เว้ยหมอเนี่ย
อืม <laughs> สู้บ่ได้เนาะ
สูบสาวบอกว่าเดียวโมคคลาป้านำ โมคคลานำ
จ้ะ
ตาย
ครับผม
จ้ะ ม่วนบ่
มานี่
พ่อตาสมัยเป็นบ่าว
มานี่ฟังเนี่ย มาบวชน้ำพระพุทธเจ้าหมด
ครับผม
เป็นนักสาวกหลายหลายเป็นเลย
เอาครับ
นี่แหละอยู่ประเทศอินเดียบ่ไกลได้ล่ะ
ครับคือประเทศอินเดียเนี่ยบอกว่า
จ้ะ
โอ้ใกล้ๆนั่น
ครับผม
ประเทศอินเดียเดี๋ยวนี้มีเลยแม่น้ำคงคามาสู่พระพุทธเจ้าจะรู้ปริมาณมีหมด ตามบทไว้เจ้าพิมพิสารสาบทนั่งเสมอพระเจ้าพิมพ์เสน
อืม
กงเจริญล่วงมีหมดแต่ว่าบ่เสียบ่กงสักยะพระป้องมีหมด พระพุทธเจ้า ยังคือเก่าคือเก่า
ครับ
ประเทศนอกไปได้ล่ะ ไปเยี่ยมพระ พระเจ้าไม่เหนียวแม่นี่ดี
จ้ะ
ประวัติ แต่ว่าจะร้อยสองพันห้าร้อยกว่าปีมาแล้วเป็นเมื่อนี้ก็นี่ มาบ่เสียบ่ ประวัติพุทธเจ้า
จ้ะ
อ่าเอาท่านนะครับพ่อตาเนาะ ครับท่านพ่อตาพ่อตาจะได้ชี้แจงนะพี่น้องชี้แจงวันที่สิบสี่จะปล่อยออกทางช่อง
อันนี้อันนี้อันนี้แสดงธรรม เนี่ย
YouTube ทุกช่อง อ่าส่วนวันที่เจ็ด จะปล่อยให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ไลน์นะครับผม
ครับ
อ่า ส่วน
ถูกอีก
เอาถูกอีก
ถูกอีก
ล่างบนคือเก่าเนาะพ่อตาเนาะ
คือเขา
ครับ ล่างบนบนล่างแตกอีกคือเก่าเนาะพ่อตาเนาะ
แตก
ครับอย่าลืมนะครับพี่น้อง
โลกแตกอีก
โลกแตก
วันที่สิบสี่ คอยติดตามอ่าติดตามช่อง YouTube นะครับผม
บ่เชื่อบ่ ผู้ขายหมดเดี๋ยวนี้
จ้า
เรียกมามาด้วยกันจะบอกเขา
จ้า
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาบ่ต้องขีดหัวมัน
ครับผมฮะ
ค่ะ
ให้มันตายหั่นล่ะ
จ้า
ครับผม วันนี้วันนี้เอานิดเด็ดเน้นๆได้นะพ่อตาเนาะ
หืม
เอาแบบทะลุฟ้าไปเลยฮะ
สิลูกผ้า
เออครับผมป่านั่นแหละ
สิกินไปสวรรค์เมื่อ
ครับผม
ดัง
ให้ดังทั่วโลกไปเลยเนาะพ่อตาเนาะ
ทั่วโลก
ครับผม เอาละครับท่านผู้ชม
ถึงอีกบ่ต้องตกใจ
แอดก็ได้ มาแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบกันนะครับว่า
บ่บ่เสียสร้างบ่ทำมืออื่นผู้ข้าบอกถึงนี่
วันที่สิบสี่ นะครับจะเริ่มนะครับผม
ห่วย
ครับ
อะไรที่ว่าจังได๋ล่ะ
ครับ
บอกอีพี่เพิ่นผู้ข้าบอกถึง
ครับผม
ค่ะ
บ่ย่านหลอกรถ
บ่ต้องบอก เอฟ ซี เขาเจ้าเบิ้งเขาเจ้าก็ฮู้จักกันแล้วพ่อตา ว่าเลขพ่อตานี่โอ้มาเหนือเมฆจริงๆอ่า
มัน เนื้อไม่จริงเนื้ออีก
ครับผม
เนื้อที่พูด
ครับผม
เพราะว่าพระผู้ผู้ข้าบอก ให้เป็นเอกของคนทั้งหลาย
ครับผม
เรียนมา ที่เป็นเอกของคนทั้งหลาย
ครับผม
ที่ใช่หมดทุกมัน
ครับ
แต่ว่าจะประมาทเพิ่นเพิ่นก็มีคู่กัน
ครับผม
ไม่จะมาเอาเรียกกันบอกไม่หรอก
เอาละครับพ่อตาครับผมจังไดก็ขอขอบคุณ
จะมาอะไรกินแม่บ่ดี คนกี่ลอยบ่มาคนกี่ลอย
ครับ
จ้า
เดี๋ยวหาหยอกกี่ลอยเพิ่นกี่ลอยพี่หาลอยเมียของหาลอยผัวของไม่ใช่
จ้า
ครับ
มีความซื่อสัตย์สุจริตนะ
จ้า
บอกเอฟซีแน่ผู้ข่าบอกจริงแล้วมัน
ครับผมอ่า
จ้า
จริงๆ
จ้า
ครับ
เรื่องที่บ่ถือภาษาเลข
จ้า
บ้า บอกเพิ่นรถ
ไป
ผู้ข่าบอกเสือ
ครับผม
ค่ะจ้ะ
ลอกรถบ่ย่าน
ค่ะ
ครับ
ถ้าประกันลอกรถ
ครับ
มันสิออกเสียเลยบ่
ค่ะ
เขาบ่กล้าหลอกเฮาหรอก
ครับผม
ค่ะ
นายกแล้วส่วนเฮาอยู่
ครับ <laughs> เดี๋ยวตรวจเนาะ
ค่ะแล้วนะคะตาขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะตาทองสุขก็ได้แจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ทราบแล้วเนาะคะวันที่เจ็ดนี่คือปล่อย วี ไอ พี เนาะค่ะวันที่สิบสี่นี่คือปล่อยของ YouTube นะคะพี่น้องก็อดใจรอก่อนนะคะพี่น้องก็รอติดตามไว้เด้อค่ะทางช่องคองพารวยเนาะค่ะแอดก็ได้มาติดตาม ตาทองสุขฝาก ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบกันเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ